โอเคสำหรับคนที่สำหรับคนที่จะเข้ามาเล่นใหม่นะครับ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง สมัคร ไอ ดี ใช่ไหม กด Pre-register ใส่อีเมลครับ ใส่อีเมลของเราไปนะ แล้วมันจะส่ง ไอ ดี มาให้ทางเมลของเรานะครับ เราต้องใช้โปรแกรม Testnet ครับในการเล่น แล้วก็สามารถรับเหรียญ ยู เอส ดี ซี นะครับ เอาไปแลกเป็นเหรียญ ไอ โอ เอ็น ได้ก่อนนะครับ ใน chain Testnet ก็คือเหรียญปลอมนั่นเองนะฮะ ไม่ใช่เหรียญจริงนะครับ คือเดี๋ยวผมทิ้งแปะลิงก์ไว้ให้นะฮะ ขั้นตอนแรกเรามารับ บี เอ็น บี นะครับ เรามารับ บี เอ็น บี ในใน testnet นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง บี เอ็น บี ครับ เราก็เข้าไปมันให้เลือกม้า ก็กดไปครับ โป๊ะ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  พอเสร็จแล้วอ่ะเราก็ใส่ address ของเราครับ กระเป๋า MetaMask ที่เราจะใช้นะครับ กดเข้าไปแบบนี้นะครับ วางปุ๊บ แล้วก็กด give me ยู บี เอ็น บี เลย แต่เนี้ยผมรับไปแล้ว มันรับได้แค่วันละหนึ่งครั้งนะฮะ ผมรับไปแล้ว มันก็เลยรับไม่ได้ ผมเข้ามาที่หน้าตานี้นะครับ เข้ามาที่ หน้าเว็บนี้ของ Maxion นะครับ เดี๋ยวผมส่งรับ ยู เอส ดี ซี นะฮะ เป็น chain testnet นะ ไม่สามารถเอาไปใช้เป็นเงินจริงได้นะครับ เอามาลองเล่นเฉยๆนะฮะ เราก็ต้อง add chain testnet นะครับของของ MetaMask ก่อนนะครับ MetaMask ใครสมัคร MetaMask ไม่เป็นหรือยังไม่มีเนี่ย ลองหาคลิปดูใน YouTube ครับ มีคนทำเยอะนะครับ แล้วก็ add chain testnet เห็นไหม เสร็จแล้วก็มี บี เอ็น บี testnet เรียบร้อย แล้วก็มารับ มารับมารับไอตัวหน้านี้ บี เอ็น บี ฟรี ศูนย์จุดหนึ่ง เสร็จแล้วก็มาที่หน้านี้ต่อครับ อ่า connect กับกระเป๋า MetaMask ของเราเสร็จแล้วก็ give me นะครับ ยู เอส ดี ซี เลยนะฮะ มันจะได้ครั้งละ หนึ่งร้อย เว้ย เดี๋ยวผมมิ้นก่อน มิ้นออกมาก่อน วันนี้ผมจะเปิดไข่ เปิดไข่โชว์ ไม่ใช่ไข่ผมนะฮะ ไข่ในเกมนะฮะ ได้ทีหนึ่งร้อย กดแม่งสักยี่สิบทีอ่ะ รวยจัดเลย อ๋อ แล้วก็ถ้าเราเข้ามาแล้วใช่ไหมหน้านี้เรามา add เหรียญ ยู เอส ดี ซี กับเหรียญ ไอ โอ เอ็น ให้อยู่บน MetaMask ก่อนนะ คลิกที่รูปเนี้ย คลิกที่รูปนี้เลย มันจะขึ้นให้เรากด add token ข้างๆนะครับ คลิกที่รูปนี้เลยนะครับ มันจะให้กด add token ข้างๆนะครับ อ่า โอเค กด max นะฮะ กด max เลยนะ แล้วก็มิ้นเลย ครั้งแรกมันให้ มันให้แอปพูไปเฉย กูตีจนเวลกูอัพไปสามสี่เวลแล้วเนี่ย อ่า เสร็จแล้ว ผมมีหรือยัง โอเค มี Maxion มีเหรียญ ไอ โอ เอ็น เหรียญของ Maxion เนี่ย สองพัน แล้วนะ ทีนี้ครับ กดขวาบนเหมือนกัน ในจอเห็นไหมวะ โอเค มาที่คำว่า Inventory นะครับ กระเป๋าของเรานะ ที่อยู่ในเกม มันก็จะมาอยู่หน้าตัวละครที่เราสร้างแล้วครับ อ่า ที่เราสร้างแล้ว มันก็จะบอกว่าตัวละครเนี่ย ไอ ดี นี้นะครับ ไอ ดี นี้ กระเป๋านี้นะครับ ถ้าใครยังไม่ผูกกระเป๋าอ่ะ ขวามืออ่ะ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะให้ connect กับกระเป๋า MetaMask แล้วก็ connect ไปตามปกตินะครับ อ่ะ จะมีเหรียญ ไอ โอ เอ็น อยู่ สองพัน นะครับ แล้วก็ เราจะเห็นคำว่า Moonstone ตรงนี้นะครับ Moonstone ตรงนี้ กดคลิกเข้าไปครับ มันจะมาอยู่หน้านี้ มันเหมือนการซื้อไอเทม cash shop ปกติครับ แค่เราเปลี่ยนจากการเติมเงินเข้าไป เป็นการเติมเหรียญเข้าไป เหมือนกับว่า ไอตัวเนี้ยมันเหมือนกับเซิร์ฟเวอร์ปกติเว้ยที่แบบว่าปกติเติมเงินนะครับ เติมเงินผ่านเกม แบบว่าตัดบัตรเครดิตตัวเองใช่ไหม อันนี้แค่แค่เปลี่ยนมาว่ามามาอยู่บน chain มาอยู่บนบล็อกเชนนะครับ ใช้เหรียญเป็นตัวกลางเหรียญคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ตลาดกลางปกติที่เราต้องไปซื้อขายตาม Facebook ปกติใช่ไหมที่มีความเสี่ยงสูง เขาก็ยกมาให้ตลาดกลางให้เราเลยให้เราขายแล้วก็เขาก็หักค่าธรรมเนียมไปนะครับ ตอนนี้ Moonstone สิบ ยู เอส ดี ที เนี่ย อยู่หนึ่ง ยู เอส ดี ที เท่ากับหนึ่ง ไอ โอ เอ็น นะครับ มูลค่าเท่ากัน สิบ ไอ โอ เอ็น เท่ากับ หนึ่งพัน Moonstone นะครับ สามร้อย บาท สามร้อยห้าสิบ บาทได้ หนึ่งพัน คูปองนะครับ เดี๋ยวผมแปะให้อีกทีนะกัน ใส่คูปอง use คูปอง เรียบร้อย สามอันนะ จะได้อะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ซื้อเลยครับ นี่มาแล้ว มาแล้ว กดเลยสามแสนนะ จัดไป โอ้นี่ไง มันให้ของอัพมาด้วย โอเค แลกไง แลกไง นี่เหรอ เพชรอ๋อ เพชร Spirit Exclusive เหรอ โอ้ เอาตัวไหนดี มันได้อย่างละตัวออกมา random ใช่ป่ะ สีดำคืออะไรครับ Epic อ๋อ เราตามระดับเลย ซื้อมาแล้ว ลุ้นดูนะครับว่าจะได้ตัวไหน โบะตัวไหนโอ้ crit rate สิบโอ้โห นี่แหละ นี่คือ god god ของแอดแล้วมึง ตรงรุ่นเลยเอ็ดก้า ดาวิดอะแตก แตกไปดิ